มาใส่จุจีเด้อพี่น้อง พอพอพอ เฮ็ดหลายโพด เอาไว้กินเล่นนะ สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวนี่จะเพียวจะพามาแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ได้หน่อไม้มาถ้วยหนึ่ง จะเพียวก็สิต้ม แกงใส่พี่พี่น้อง ภูมิใจนำ แมงจุดจีนั่นเองเองเอง สิว่ามีหยังดำคือลือ <laughs> ขี้แบ้บ่ แมงจุดจีนะพี่น้องหูเต็มถ้วยอายะอันนี้คั่วแล้วเด้อ กินได้ สาวเพียวที่แกงใส่แกงแกงใส่หน่อไม้นำแต่ว่าบ่ได้ใส่หมดเด้อพี่น้องมันหลาย เอาเราก็เอาหน่อไม้ไปต้มเนาะอันดับแรก หน่อไม้ต้มเลยน้ำเราก็ร้อนละ โอ้ หน่อไม้ถ้วยหนึ่งน้ำเต็มหม้อ ใส่หลายกระดอก อ้าว ฝามงวมไว้ จังจืดไว อ้าวมาเตรียมผักไว้ใส่ พี่น้องสาวเพียวที่ใส่อัน ผักหนามนำเด้อ แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้องใส่อิหยังก็ได้เนาะ แกงมะยุมะยะใส่อันนี้พร้อม หน่อข่า แซ่บเด้อพี่น้องไผบ่เคยแกงหน่อไม้ใส่หน่อข่า ใส่มันจะมีรสชาติ กลิ่นหน่อข่าใส่นำ มันจะแซ่บไปแบบหนึ่ง เราจะใส่บ่หลายเนาะ ใส่จักหน่อย หน่อข่าจะบ่ต้มเด้อเราจะใส่ตอนแกงเลย มันจะจืดมันจะบ่แซ่บถ้าต้มนะ นี่ละอาหาร ยอดฮิตของประเทศลาวเลย <laughs> แกงหน่อไม้ ประเทศไทยคือกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวอีสาน ของแซ่บ คำว่า นี่แหละความอุดมสมบูรณ์ของบ้านนอกบ้านนา อาหารตามธรรมชาติ หาได้ตาม ป่าตามดงทุ่งไร่ทุ่งนา พี่น้องเอาผักมาล้างเลยบัดนี้ ใส่อย่างละนิดละหน่อยเนาะ แกงเฮาก็ มักหยังก็ใส่ไป บ่มีไผว่าดอก <laughs> มักกิน ว่าบ่ว่าดอก ใส่เบิดโลด อันนี้ผักขะแยงพี่น้อง สาวเพียวจะใส่ผักขะแยงนะ มันจังหอม หอมผักกะแยง เอาส่ำนี้ละพอ แล้วก็หน่อข่ามัน อย่างละนิดละหน่อย <laughs> ย่างแท้ พี่น้องสาวเพียวลอยตำข้าวเบื่อนะ มันแม่นลอยดอก <laughs> ถ่ายไปแล้วลืมเปิดไมค์โอ้ย เมื่อยนำแน่ ตำข้าวเบื่อแหลกนะพี่น้อง ตำใส่อัน มะเขือเด้อพี่น้อง นี่แหละ ประมาณนี้แหละ ตำข้าวสารเสกเฮาหั่นแหละ ตำแล้วแล้วสาวเพียวที่อ่าใส่น้ำยานางลงไปละลายข้าวเบื่อเพิ่นให้เพิ่นบ่จับเป็นก้อนนะพี่น้อง ผู้น้ำยานางเฮา เขียวมรกต อืม อ่าได้แล้ว หน่อไม้ก็น่าจะจืดแล้วพี่น้อง ไปเอาไปเทน้ำเพิ่นว่าสาวเพียวอย่าต้มโดนหลายมันสิบ่แซ่บ <laughs> มันจืดหลายเห็นบ่บางคนก็มักแบบนั้นนะพี่น้องบางคนน่ะเห็นเพิ่นแบบบ่ต้มเลยแบบ เอามาแบบ ต้มโดนๆแล้วก็แกงเลยนะบ่เอาน้ำขมออก ไป ไปเทน้ำ เออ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  เออ ลบเด้อแม่ธรณีลูกสิเทน้ำร้อน นั่นพี่น้องมื้อนี้เราถอกน้ำขมเพิ่นออกเลย เราที่ใส่น้ำข้าวเบื่อยานาง เฮ็ดแบบนี้ก่อนจั่งไปตั้งไฟได้สูตรสาวเพียว เฮ็ดคือสูตรผู้เฒ่าเนาะแบบนี้ ก็คือแม่เฒ่าเพิ่นมักเฮ็ดแบบปรุงอยู่ทางนอก แล้วจั่งเอาไปตั้งไฟ อันนี้เนาะค่ะเด้อจ้ะ แล้วก็พวกเห็ดมักบวบมักอึลงไปเลย เฮ็ดแบบสูตรผู้เฒ่าเด้อ เอาตั้งไฟก่อน เราจะอันให้น้ำฟดแล้วจั่งปรุงเครื่อง พี่น้อง น้ำเริ่มฟดเลยเดี๋ยวจะเพียวที่ปรุงเครื่องเลยเด้อ สูตรแต่เพียวใส่น้ำตาลจักหน่อยเด้อ ใส่ปลาแดกขวดนำ แล้วก็ปลาแดกตอนเนาะขาดบ่ได้นี่ แกงหน่อไม้มันสิบ่หอม คนก่อน ข้าวเบื่อมักติดก้นหม้อ ตองต้นมันใส่น้ำ อันนี้ละ มีแต่ตอนอีหลีปลาแดกปุกนี่ น้ำไปใส่มา เอาแต่ต้นก็ใส่ต้นนี่แหละ พูน นกหลายหลาย เออ ไฟไหม้มือ คนดุๆพี่น้องเอ้ย ติดก้นหม้อ เข้มข้นอยู่ใส่ข้าวเบื่อหลาย มาใส่จุจีเด้อพี่น้อง พอพอพอ ใส่หลายโพด เอาไว้กินเล่นนะ <laughs> คุณน่ะอันนี้ก็จะบักหลาย โอ้ย นี่แหละแนวกินง่ายแต่ยากเนาะ ต่อมากะ ใส่ผักหนามพี่น้อง ผักหนามกับผักขะแยง ผักหนามกับแกงส้มนะพี่น้อง แซ่บคือกัน บ่น้ำไปใส่บัดนี้ น้ำแห้ง บ่ต้องซดน้ำ <laughs> กินจั่งซี้เลย จ้างอิหยังบัดนี้เนาะแกงสุปุสุปุยมะยุมะยะ นี่แหละ เอาผักหนามสุกบึด กะเหียบห้อย <laughs> น้ำบ่มี น้ำแห้งเบิดละ เอาแบบนี้ล่ะ เป็นคนบ่มักค่อยซดน้ำอยู่แล้วล่ะ พี่น้องลอยตักออกมา <laughs> มาเด้อจ้ะกินนำกัน นี่ เบิ่งใกล้ๆเลย แกงหน่อไม้ใส่แมงจุจี้เขาเนาะ มันสิว่าว้ายยังบ่ฮู้จะกินสิว่านะอันนั้น อันนั้นเจ้าอันนี้ <laughs> ค่อยค่อยค่อยกิน นะพี่น้อง ถ้าคนอ่าไทยหรือภาคอีสานเนาะเพิ่นจะฮู้ถ้าว่าเป็นคนภาคกลางเพิ่นก็จะบ่ค่อยจักปานใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ แต่ว่าสาวเพียวกินแต่น้อยจนใหญ่อันนี้ล่ะ อาหารเกิดได้ใหญ่มาก็ย้อนอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยอาหาร บ้านนาเฮาแล้วหาได้ตามท้องไร่ท้องนาตามธรรมชาติเนาะก็คือ อันคำว่าบ้านนอกนี่ก็ก็คือ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์แหละพี่น้องที่เราหาได้ตามท้องไร่ท้องนา อ่ากบเขียดอึ่งอย่างนั้นที่เราหาได้แบบบ่ต้องซื้อก็คือความอุดมสมบูรณ์นั่นแหละพี่น้องความหมายของคำว่าว่าบ้านนอกนะแต่ว่าอัน อันคนอื่นที่ตีความไปแบบใดสาวเพียวบ่ฮู้แต่สำหรับสาวเพียวคำว่าบ้านนอกนี่ก็คือความอุดมสมบูรณ์และเราพอใจในสิ่งที่เรา อยู่ปัจจุบันและสิ่งที่เราเกิดได้ใหญ่มาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อะไรว่าหลายอะไรพี่น้องมากินน้ำสาวเพียวด้วยจ้ะสาวเพียวก็สิขออำลาพระจากขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านหลายๆด้วยจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมกันใครมากินนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะพี่น้องเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเอ้าสำหรับคลิปนี้สาวลาวขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี